โอ้ยพระจันทร์เต็มดวง
คลิปวิดีโอนี้ยายติ๊กก็ถ่ายไว้ตั้งแต่มื้อคืนเด้พี่น้อง เอาทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะดึกดื่นเที่ยงคืนยายติ๊กก็บ่หลับบ่นอน
จ้ะ
<laughs> โอ้ย คิดอยากหัวพี่น้อง ข้อยคิดอยากหัว ข้อยกับพ่อใหญ่อ๋อย จังบักสังเลยว่า ตอนแรกละพากันเว้ากันว่าเฮาบ่ต้องกินข้าวแลงดอกเนาะว่าซั่นเด้ เพิ่นสิพากันนั่น พ่อใหญ่อ๋อยว่า ข้อยบ่ค่อยอยากปานใด เทิงลดหุ่นเพิ่นว่า <laughs> ลดหุ่นพะนะพี่น้อง เอาบ่กินก็บ่กินว่าซั่น บัดตกมา 4 ทุ่ม 5 ทุ่มกว่ามานี่เพิ่นว่า ฮ้อง เพิ่นฮ้องจอกจอก ข้อยละคิดอยากหัว เพิ่นเลยว่า ปะๆ เฮาขับรถไปทางสี่แยกบ้านจันทน์ ไปเบิ่งดูว่าพ่อค้าแม่ขายเพิ่นสิมาขายของบ่ว่าซั่นพี่น้อง ถ้าผู้ใดเป็นคนอุดรเพิ่นก็สิฮู้เนาะว่าหม่องนี้หม่องใดนะพี่น้อง ที่เป็นสัญลักษณ์แจกันใหญ่ๆนี่ ก็คือสี่แยกบ้านจันทน์ จังหวัดอุดรธานีนะคะพี่น้องจ๋า บัดนี้หมู่ยายติ๊กมา โอ้ พ่อค้าแม่ขายเพิ่นก็มาอยู่ตั๊วล่ะ เพิ่นบ่ได้หยุดเด้ ขนาดมื้อนี้ก็เป็นวันพระใหญ่เนาะ ค่ำคืนนี้น่ะนะ เพิ่นเอาบุญประดับดินบ่พี่น้อง บัดนี้หมู่ยายติ๊กก็เลยลงมาเนาะ บัดนี้ก็ย่างเลาะหาหยังกินเด้พี่น้อง ร้านนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บ่พี่น้อง คนหลายหลายตั๊วล่ะเนาะ <laughs> ว่าแม่นเดิกแล้วคนสินอนบัดใดแท้ บ่แม่นตั๊วล่ะ ยังมีคนอยู่ แม้กระทั่งเสียงนกเสียงอันนี้พี่น้อง บ่ทันนอนเลย นกจอกฮ้องว่าซั่น เอ้า พ่อใหญ่อ๋อยว่ามันสินอนยามใดนี่นก <laughs> คือบ่ไปหาหลับหานอนว่าซั่นว่า โอ้ <laughs> ข้อยละคิดอยากหัว ก็เลยพากันมาย่างเลาะ จักว่าสิกินหยังเด้บาดนี้ คิดยากเด้พ่อใหญ่อ๋อยน่ะ บาดนี้ข้อยเลยว่าข้อยอยากกินผัดไทยว่ะ หอยทอดก็มี ผัดไทยก็มีอะพี่น้อง แต่ว่ายายติ๊กคิดว่า สำหรับยายติ๊กเด้ ถ้าหอยทอดนี่มันต้องกินหน้าหนาวแหมพี่น้อง มันจั่งแซ่บ มันจั่งแบบ จั่งใดล่ะ มันความรู้สึกยายติ๊กอะนะ <laughs> แต่คนอื่นก็บ่ฮู้คือกัน โอ้ย พี่น้อง ข้อยส้ม พากันย่างไปซื้อหมากลองกอง ข้อยละคิดอยากกินแนวส้มๆ ส่วงๆอะนะพี่น้อง ก็เลยเหลียวไปเห็นร้านยายลาวขายผลไม้เนาะ ก็เลยย่างไปเบิ่ง ก็เลยมีลองกองพวกลำไยประมาณจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ยายติ๊กก็เลยถามว่าลองกองกิโลละจักบาท ลาวเลยว่ากิโลละ 60 พ่อใหญ่อ๋อยว่า โอ้ย กูมาคิดฮอดของยายที่อยู่จังหวัดแพร่แท้เนาะ กิโลละ 20 บาท เลยซื้อนำยายนี่ล่ะพี่น้อง 64 บาทพุ้นเด้ เลยโลไปนิดหนึ่งก็ไล่เอาเด้พี่น้อง ก็บ่แถมให้เด้สู <laughs> บัดนี้เอามาซิมเบิ่ง พ่อใหญ่อ๋อยว่า โอ้ย มันส้ม ว่าซั่นว่า <laughs> มันบ่ทันลืมต้นอยู่ยาย ว่าซั่น อีกจัก 4-5 มื้อเจ้าจั่งกินเด้อ พะนะ โอ้ คือว่าจั่งซั้นล่ะบัดนี้ เลยเอามาซิมเบิ่ง โอ้ แม่นอีหลีพี่น้อง ส้มเปรี้ยวปี๊ด <laughs> ข้อยบ่อยากพากน้ำตาจนข้อยแตก นั่งกินรอผัดไทยไว้นำพี่น้อง เสียงเครื่องบินก็บินขึ้นบินขึ้น พ่อใหญ่อ๋อยว่า โอ้ กูมาอยากขี่แท้เนาะ เป็นจั่งใดเนาะขี่เครื่องบินนี่ ว่าซั่นว่า โอ้ยเนาะ เดี๋ยวข้อยถืกลอตเตอรี่ เดี๋ยวข้อยพาเจ้าขี่เล่นดอก ซั่นดอกว่า เอาบรรยากาศค่ำคืนนี้นี่ล่ะพี่น้อง พ่อค้าแม่ขาย อันนี้เพิ่นก็กำลังเก็บร้านพี่น้อง ร้านแจ่วฮ้อนกับร้านขนมเด็กน้อยบ่นั่น บัดนี้อันผัดไทยก็ได้แล้วค่ะพี่น้อง ผัดไทยสองห่อกับลองกอง 1 กิโล <laughs> ได้แล้วบัดนี้นอนหลับแล้วล่ะ ได้กินแล้วนั่นนะพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องจ๋า ก็สิได้ขอตัวอำลาพ่อแม่พี่น้องไป ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปยายติ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อันยายติ๊กกับตาอ๋อยก็ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มาลำมาลอยไปทั่วไปทีป <laughs> เอาไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย